ประกาศิตราชามังกร บทที่ 4712 ผู้คนชาไปหมด เมื่อเห็นเหรียญดังกล่าวหลินเคอตงก็เหี่ยวเฉาลงทันทีเขาทำได้เพียงแต่จ้องเฉินผิงอย่างดุร้าย จากนั้นจึงพูดกับหลินเคอฟานว่า ฉันจะกลับไปกับคุณ แต่ในขณะที่หลินเคอตงกำลังจะออกเดินทางกับหลินเคอฟาน เฉินผิงก็เรียกดาบสังหารมังกรออกมาโดยตรงและขวางทางพวกเขาทั้งสองไว้ คุณจะมาเมื่อไหร่ก็ได้ และจะออกไปเมื่อไหร่ก็ได้ มันไม่ง่ายอย่างนั้นหรอก ถ้าคุณอยากจะไปคุณก็ทิ้งชีวิตของคุณไว้ข้างหลังได้ เฉินผิงฟาดดาบข้ามังกรในมือของเขา และพลังดาบก็เริ่มพุ่งพล่านระหว่างสวรรค์และโลก หลินเคอฟานขมวดคิ้วขณะที่หลินเคอตงลืมตาโตและพูดว่า หนูน้อยคุณกำลังเล่นกับไฟและถูกเผาอยู่ ฉันจะไปเล่นกับแม่ของคุณวันนี้ฉัน ก่อนที่เฉินผิงจะพูดจบชายสองคนในชุดผ้าไหมก็รีบเข้ามาหาที่นี่ เฉินผิงสัมผัสได้ถึงลมหายใจของชายสองคนในชุดผ้าไหม และการแสดงออกของเขาก็เปลี่ยนไปเล็กน้อย เฉินผิงยังคงมีความแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้กับหลินเคอตงและหลินเคอฟาน หากรวมยอดเขาชั้น 9 ของอาณาจักรมหายานสองยอดนี้เข้าด้วยกัน เฉินผิงรู้ดีว่าเขาไม่มีโอกาสที่จะชนะได้ พวกคุณทั้งสองออกไปซะ เฉินผิงโบกมือและบอกให้หลินเคอตงและหลินเคอฟานออกไป แกมันเหี้ย หลินเคอตงโกรธมากแต่หลินเคอฟานก็ยังดึงตัวเธอออกไปได้ หลินรัวหยาเดินตามหลังมาติดๆเฉินผิงไม่ได้ทำให้เรื่องยากลำบากสำหรับเธอ แต่กลับมองดูผู้ชายสองคนที่สวมชุดผ้าไหมอย่างระแวดระวัง คุณเฉินสามคนนี้เป็นคนแรกที่เข้ามาหาคุณ เซียวหยวนซานมาหาเฉินผิงแต่พอเขาพูดจบเขาก็พบว่าในสามคนที่สวมชุดผ้าไหมเหลืออยู่แค่สองคนเท่านั้น เขาจึงถามว่าพวกคุณสามคนไม่ใช่เหรอคนโง่ตัวใหญ่ที่ถือค้อนอุกกาบาตอยู่ที่ไหน ชายผู้สวมชุดผ้าไหมไม่ตอบคำพูดของเซียวหยวนซาน แต่เดินมาหาเฉินผิงโค้งคำนับอย่างเคารพและกล่าวว่า สวัสดีครับคุณเฉินผมชื่อซวนปินนี่คือพี่ชายคนที่สามของผมโจถัง เฉินผิงรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยกับความสุภาพของชายผู้สวมชุดผ้าไหม พวกนายมีสามคนไม่ใช่เหรอแล้วพี่ชายคนที่สองนายอยู่ไหน เฉินผิงถาม เขาตายแล้ว ยอนบินพูดโดยไม่ได้ปิดบังอะไร ตาย ทั้งเซียวหยวนซานและเฉินผิงต่างตกตะลึง ข้าฆ่าพี่ชายคนที่สองของข้าเพราะเขาหมกมุ่นอยู่กับเงินและผลกำไร และเขาต้องการฆ่าอาจารย์เฉินและนำหินวิญญาณอมตะ100,000 ก้อนจากพระราชวังทั้ง10 แห่ง ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากฆ่าเขา ยอนบินพูดจริง หลังจากได้ยินเหตุผลที่ส่วนปินฆ่าพี่ชายคนที่สองของเขาเฉินผิงและเซียวหยวนซานก็ตกตะลึง เพราะเหตุนี้เองคุณถึงได้ฆ่าพี่ชายคนที่สองของคุณอย่างนั้นเหรอ เฉินผิงมองดูซวนปินด้วยความไม่สามารถเชื่อได้ เหตุผลนี้เพียงพอแล้วเพราะฉันรู้ว่าเมื่อเขาโจมตีอาจารย์เฉิน พวกเราพี่น้องทั้งสามจะต้องตายโดยไม่มีที่ฝังศพ เพื่อตัวฉันเองและเพื่อความปลอดภัยของพี่ชายคนที่สามของฉัน ฉันไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องฆ่าพี่ชายคนที่สองของฉัน ยอนบินกล่าว คุณแน่ใจเหรอว่าฉันสามารถฆ่าพวกคุณสามคนได้ เฉินผิงไม่เข้าใจซวนปินคนนี้เพิ่งเห็นเขาเป็นครั้งแรก แล้วเขาจะรู้ได้อย่างไรว่าเขามีความสามารถที่จะฆ่าพวกเขาสามคนได้ ฉันไม่แน่ใจแต่ฉันรู้ว่าอาจารย์เฉินมีอนาคตที่สดใส แม้ว่าเขาจะฆ่าพวกเราไม่สำเร็จในครั้งนี้ แต่พวกเราจะต้องตายอย่างน่าอน่าใจด้วยน้ำมือของเขาในอนาคต เมื่อกี้ข้าได้เห็นอาจารย์เฉินเอาชนะหลินเคอตงได้อย่างง่ายดาย ซึ่งเพียงพอที่จะพิสูจน์ว่าการเดาของข้าถูกต้อง ยอนบินดูจริงใจไม่มีเจตนาประจบสอพลอแต่อย่างใด เดี๋ยวก่อน เฉินผิงตกตะลึงและมองไปที่ซวนปิน คุณเพิ่งพูดอะไรไปชื่อของคนที่ฉันไล่ไปคืออะไร หลินเคอตงองค์ชายใหญ่แห่งเมืองสุริยันจันทรา ยอนบินกล่าว เฮีย เฉินผิงสูดหายใจเข้าลึกๆจนเกือบจะหมดสติ เขาคิดเสมาอามาว่าหลินเคอตงคือหัวชิงจากสิบพระราชวัง ดังนั้นเขาจึงค่อนข้างจะเข้มงวดเกินไปสักหน่อย จู่ๆกลับกลายเป็นพี่เขยของฉันเองซะงั้น นี่มันปัญหานะ เฉินผิงทำร้ายพี่เขยของเขาจนบาดเจ็บ เขาจะไปหาหลินเคอถิงในอนาคตได้อย่างไร แล้วดูเหมือนฉันจะเพิ่งด่าไปว่า ฉันจะเย็ดแม่เธอ แม่ของหลินเคอตงไม่ใช่แม่ยายของเขาเหรอ เฉินผิงไม่กล้าที่จะคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้อีกต่อไป ร่างกายของเขาชาไปหอมดอ บทที่ 4713 ไม่ใช่เรื่องโอ้อวดอย่างแน่นอน คุณเฉินมีอะไรหรือเปล่าคุณกลัวว่าเมืองสุริยันจันทราจะสร้างปัญหาให้กับคุณหรือ เมื่อเห็นสีหน้าของเฉินผิงเซียวหยวนซานจึงถามด้วยเสียงต่ำ โอ้ไม่เป็นไรฉันไม่กลัวเมืองซันมูนหรอกอีกอย่างฉันกำลังวางแผนจะไปเมืองซันมูนอยู่ เฉินผิงกล่าวหลังจากที่เขากลับมามีสติอีกครั้ง คุณเฉินคุณไม่สามารถไปที่เมืองสุริยันจันทราแบบสบายๆได้นอกจากนั้นคุณยังทำให้เจ้าชายองค์โตของเมืองสุริยันจันทราได้รับบาดเจ็บอีกด้วย หากคุณไปที่เมืองสุริยันจันทราอีกครั้ง คุณจะต้องถูกตอบโต้แน่นอน ยอนบินกล่าว ไม่เป็นไรหรอกอาจจะเป็นแค่ความเข้าใจผิดก็ได้ ฉันแค่พูดไม่กี่คำแล้วมันก็จะจบลง เฉินผิงยิ้มจางๆ แม้ว่าเขาจะทำร้ายหลินเคอตงแต่ความผิดของเขาไม่สมควรได้รับโทษประหารชีวิต เป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะฆ่าตัวตายหลังจากมาถึงเมืองสุริยันจันทรา อย่างมากเขาก็คงจะถูกสอนบทเรียนหรือโดนหลินเคอติงตะโกนใส่ เมื่อเห็นว่าเฉินผิงไม่สนใจซวนปินจึงหยุดพูดเกี่ยวกับเมืองสุริยันจันทราและถามเฉินผิงว่าท่านเฉินจริงหรือไม่ที่ราชวงศ์เซียวทั้งหมดได้รับพรให้มีโชคลาภ เฉินปิงพยักหน้า ใช่ ใครทำแบบนี้ ยอนบินถาม เขาเป็นแค่ผู้อาวุโสในครอบครัว ทำไมคุณถึงถามคำถามพวกนี้ เฉินผิงไม่เข้าใจว่าทำไมซวนปินถึงถามคำถามเหล่านี้ ซวนปินมองดูท่าทางผ่อนคลายของเฉินผิง ยิ้มอย่างขมขื่นและกล่าวว่า ไม่แปลกใจเลยที่อาจารย์เฉินไม่กลัวเมืองสุริยันจันทราเลย ด้วยผู้อาวุโสที่อยู่เบื้องหลังเขา เขาไม่จำเป็นต้องกลัวโลกสวรรค์ทั้งหมด มันช่วยเพิ่มโชคลาภให้ราชวงศ์เซี่ยวได้หลายพันปี ไม่มีอะไรน่าประหลาดใจ เฉินผิงกล่าวอย่างใจเย็น ถ้าคุณชีไม่พอใจเขาสามารถทำลายสนามดาวแห่งนี้ได้ในพริบตา หลังจากได้ยินสิ่งที่เฉินผิงพูด ส่วนปินก็เงียบไปเขาไม่สามารถจินตนาการได้เลยว่าผู้สนับสนุนเฉินผิงจะน่ากลัวขนาดไหน ทำลายสนามดาวเหรอ คุณจะต้องรู้ว่าโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์เป็นเพียงโลกเดียวกัน แต่ในทุ่งดวงดาวทั้งหมดนั้นกลับมีโลกอีกนับไม่ถ้วน ทำลายสนามดาวในไม่กี่นาที แล้วนักฝึกฝนจากโลกสวรรค์เหล่านี้ก็ไม่เก่งเท่ามดต่อหน้าพวกเขาด้วยซ้ำ อย่ากังวลฉันจะไม่ทำให้ใครขุ่นเคืองเว้นแต่ว่าพวกเขาจะทำให้ฉันขุ่นเคือง ถ้าคุณไม่ได้ทำให้ฉันขุ่นเคือง ฉันก็จะไม่ฆ่าคุณโดยไม่ตั้งใจ เมื่อเห็นว่าเซวียนปินตกใจกลัวเฉินปิงจึงพูดขึ้น ที่จริงแล้วเฉินผิงเองก็กำลังโอ้อวดอยู่เขาไม่รู้เลยว่านายซื่อสามารถทำลายสนามดวงดาวได้ภายในไม่กี่นาทีหรือไม่ เขาไม่รู้ว่าจุดแข็งของนายซื่อคืออะไร แต่เขาถือว่านายซื่อเป็นผู้อาวุโสของเขาเสมอและเชื่อว่านายซื่อสามารถทำอะไรก็ได้ หนุ่มน้อยเจ้าไม่ได้โอ้อวดอะไรหรอกอย่ารู้สึกกดดันฉันยังมีพลังทำลายล้างสนามดวงดาวได้ด้วย สนามดาวเช่นนั้นในจักรวาลระดับต่ำสามารถถูกทำลายได้อย่างง่ายดาย มันไม่ใช่เรื่องยากเลย จอมมารฉีหยุนกล่าวกับเฉินผิง เจ้าไม่โอ้อวดบ้างหรือ เฉินผิงมองจอมมารฉีหยุนด้วยความไม่เชื่อ ท่านกำลังคุยโวเรื่องอะไรอยู่โลกหลายใบในจักรวาลระดับล่างนั้นด้อยกว่าโลกแห่งสวรรค์และมนุษย์นี้มาก ฉันก็สามารถทำลายสนามดาวได้เหมือนกันนะ ครั้งหนึ่งฉันเคยทำลายสนามดาวได้ด้วยหมัดเดียว ความสำเร็จของฉันนั้นสามารถพิสูจน์ได้ ฉันไม่เคยโอ้อวด เมื่อจอมมารชิหยุนพูดถึงความรุ่งโรจน์ในอดีตของเขา ดวงตาของเขาก็เป็นประกาย คนดีไม่เคยโอ้อวดถึงความสำเร็จในอดีตของตนเอง หุบปากเดี๋ยวนี้ เฉินผิงบอกให้จอมมารเมฆแดงเงียบ จากนั้นมองไปที่ซวนปินแล้วถามว่า เจ้ามาที่ราชวงศ์เซียวเจ้าไม่เพียงแต่ต้องการพบข้าเท่านั้นหรือ เจ้ายังมาเพื่อรับคำสั่งสังหารจาก10พระราชวังด้วยหรือไม่ ซวนปินพยักหน้า ใช่แล้วหินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนนั้นน่าดึงดูดใจมากจริงๆ แต่พวกเรารู้ดีว่าเราไม่สามารถหาหินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนนั้นได้ แม้ว่าเราจะสามารถฆ่าอาจารย์เฉินได้จริง แต่พระราชวังทั้ง10ก็จะไม่ให้หินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนแก่เรา แม้ว่าทั้ง10พระราชวังจะมอบหินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนให้กับพวกเราพวกเราสามพี่น้องก็ไม่สามารถเก็บมันไว้ได้ หินวิญญาณอมตะ100,000ก้อนนี้จะกลายเป็นหมายจับสำหรับประหารชีวิตพวกเรา แล้วคุณมาทำไม เฉินผิงถามด้วยความสงสัย บทที่ 4714 ฉันจะกัดใครก็ได้ที่ฉันอยากกัด คุณเฉินพวกเราทุกคนต่างก็เป็นนักฝึกฝนอิสระ เราผ่านความยากลำบากมากมายเพื่อฝึกฝนจนมาถึงระดับปัจจุบัน แต่เราติดอยู่ในจุดสูงสุดของระดับที่ 9 ของอาณาจักรมหายานและไม่เคยสามารถฝ่าฟันไปได้ พวกเราไม่เหมือนอาจารย์เฉินซึ่งมีกำลังพลมากมายหนุนหลังอยู่ พวกเราทำได้แค่พึ่งพากันแอละกันเท่านั้น ตอนนี้เราได้พบกับอาจารย์เฉินแล้ว พวกเราสองพี่น้องก็เต็มใจที่จะติดตามท่านไป แม้ว่าจะต้องเสี่ยงชีวิตก็ตาม ขณะที่ซวนปินพูดสิ่งนี้เขาได้คุกเข่าลงต่อหน้าเฉินผิงจริงๆ ฉากนี้ทำให้เซี่ยวหยวนซานตกตะลึงทันที เฉินผิงก็ตกตะลึงเช่นกันเขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าเซวียนปิน ผู้ฝึกฝนมหายานขั้นสูงสุดระดับ 9 จะคุกเข่าต่อหน้าเขาต่อหน้าทุกคน จงรู้ไว้ว่าพระสงฆ์ผู้มีอำนาจเช่นนี้ย่อมคำนึงถึงชื่อเสียงของตนมาก แม้กระทั่งชื่อเสียงก็สำคัญยิ่งกว่าชีวิต แต่ตอนนี้ยอนบินดูเหมือนจะไม่สนใจหน้าตาของเขาเลย แม้แต่โจถังที่ยืนอยู่ข้างๆ ก็ยังมองดูพี่ชายของเขาด้วยตาที่เบิกกว้าง เขาไม่คาดคิดมาก่อนนะว่าพี่ชายของเขาจะคุกเข่าต่อหน้าเฉินผิง พี่ชายคุณกำลังทำอะไรอยู่ โจถังยืนหลบไปโดยรู้สึกไร้เรี่ยวแรงเล็กน้อย คุกเข่าลง ส่วนปินมองโจถังอย่างเย็นชา โจถังลังเลอยู่ครู่หนึ่งแต่ในที่สุดก็คุกเข่าลง เพื่อนนักเต่าทั้งสองของข้าพเจ้า พวกเจ้ากำลังทำอะไรอยู่รีบลุกขึ้นมาเถอะความแข็งแกร่งของพวกเจ้าถือว่าโดดเด่นในโลกสวรรค์และโลกมนุษย์ ความแข็งแกร่งของฉันยังด้อยกว่าคุณมากนัก อย่ามาพูดเล่นแบบนี้สิ เฉินผิงรู้สึกสับสนเล็กน้อยและอยากจะดึงผู้ชายทั้งสองขึ้นมา ทั้งในด้านอาณาจักรและอายุคนสองคนนี้อายุมากกว่าเขามากตอนนี้พวกเขาคุกเข่าลงต่อหน้าเขาและต้องการติดตามเขาไป เฉินผิงไม่กล้ายอมรับพวกเขา คุณเฉินเราไม่ได้ล้อเล่นนะถ้าคุณไม่ยอมรับเราสองพี่น้องเราจะไม่มีวันลุกขึ้นมาได้ ยอนบินพูดจริงใจ ใช่แล้วฉันลุกขึ้นไม่ได้ โจถังก็พูดตามยอนบินด้วยนะ แม้ว่าโจถังจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้ว่าเหตุใดพี่ชายของเขาจึงทำเช่นนี้ แต่เขากลับเลือกที่จะเชื่อพี่ชายของเขาในขณะนี้ ตอนนี้เจ้าชายลำดับที่10ได้ออกคำสั่งสังหารแล้ว เจ้ายังต้องการติดตามข้าอยู่หรือ เจ้าไม่กลัวเจ้าชายลำดับที่10หรือ เฉินผิงถามอย่างพูดไม่ออก คุณเฉินไม่กลัวปราสาททั้ง10แล้วพี่ชายทั้งสองของฉันจะต้องกลัวอะไรล่ะ ยอนบินกล่าว เฉินผิงมองไปรอบๆแล้วพูดว่า ฉันสงสัยว่ามีอาจารย์กี่คนที่พยายามจะฆ่าฉันอยู่แถวนี้ คุณไม่กลัวเหรอ หากเจ้าต้องการโจมตีอาจารย์เฉิน เจ้าต้องก้าวข้ามร่างของพี่ชายทั้งสองของข้าก่อน สีหน้ายอนบินเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เมื่อเห็นฉากนี้เฉินผิงพยักหน้าและยิ้ม โอเค ขอบคุณครับคุณเฉิน ส่วนปินเปลี่ยนคำพูดทันทีและทำตามคำแนะนำของเซียวหยวนซานโดยเรียกเฉินผินว่า ท่าน เนื่องจากพี่น้องทั้งสองติดตามฉันมา พวกคุณก็เป็นครอบครัวกันแล้วตอนนี้พวกคุณลุกขึ้นได้แล้วพวกคุณอยู่ในขั้นตอนสำคัญขององค์การฝ่าด่านอาณาจักรอมตะ และคุณจะต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก ฉันมีหินวิญญาณอมตะ20,000ก้อนที่นี่พี่น้องแต่ละคนสามารถเอาไปใช้ได้คนละ10,000ก้อน เฉินผิงโยนถุงเก็บของ2ใบให้กับเซวียนปินและโจถังโดยตรง ในจำนวนนั้นมีหินนางฟ้า10,000ก้อนที่เป็นของหยุนลี่ ดังนั้นเฉินผิงจึงไม่รู้สึกเสียใจกับเรื่องนี้ นอกจากนี้เขายังมีเหมืองหินนางฟ้าในเมืองสัตว์ร้ายอีกด้วย และคาดว่าเขาสามารถขุดหินนางฟ้าได้หลายแสนก้อน ศิลาวิญญาณอมตะ20,000ก้อนเหรอ ยอนบินและโจถังยืนขึ้นและดีใจทันที การเคลื่อนไหวครั้งนี้มีค่าใช้จ่าย20,000หินนางฟ้า ใจปั้มมาก ส่วนปินรับหินนางฟ้าด้วยความยินดีอย่างยิ่งและกล่าวอย่างนอบน้อมว่า ขอบคุณคุณเฉินเราจะไม่ปฏิเสธแม้ว่าชีวิตของเราจะขึ้นกับมันก็ตาม และโจถังก็หยิบหินนางฟ้ามาด้วย จากนั้นก็คุกเข่าลงอีกครั้งด้วยเสียงปัง ขอบคุณนะคุณเฉินจากนี้ไปฉันจะเป็นหมาของคุณฉันจะกัดใครก็ตามที่คุณบอกให้กัด คราวนี้โจถังคุกเข่าลงอย่างเต็มใจ สาเหตุที่เขาคุกเข่าเมื่อกี้เป็นเพราะยอนบิน แต่คราวนี้โจถังก็เต็มใจทำแม้ว่าเขาจะต้องคุกเข่าทั้งวันก็ตาม เขาว่ากันว่าเข่าของผู้ชายทำด้วยทองคำ แต่สิ่งที่ผู้อื่นให้มามีค่ามากกว่าทองคำมาก มันเป็นเรื่องจริงจังนะ เฉินผิงยิ้มจางๆ